สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนธาตุลมนะคะ ราศีธาตุลมได้แก่ราศีตุลราศีกุม ราศีเมถุน หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ ในหัวข้อเป็นคลิปแรนดอมนะคะเพื่อนๆในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงเราไหมเขาทำอะไรอยู่เพื่อนๆเขานิ่งไปเราก็แค่อยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ สมมุติถ้าเขาไปได้ดีนะคะเขาไปมีคนใหม่เขาไปได้ดีไปมีสุขไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับเรานะคะ มันจะประมาณนี้ แต่พลังงานนี้ก็คือธาตุลมโดยรวมนะเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงของคนคนเดียวนะคะ ก็คือบาง EP บางคลิปอาจจะตรงกับคนธาตุลมที่กำลังคืนดีกัน หรือบางคลิป เรากำลังเริ่มต้นสู่สิ่งใหม่นะเพื่อนๆนะคะ แต่ไม่ว่าจะแบบไหนนะพลังงานนี้คือมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะเพื่อนๆไนท์ถือถ้วย ไนท์ถือถ้วย ความหมายนี้คือคุณอยากไปง้อใครก็ได้ หรือรอใครมาง้อนะคะ ตรงนี้หรือไม่ก็ไพ่ตรงนี้มีคนที่อยากมอบความรู้สึกดีๆให้เรา หรือคนที่แอบชอบแอบรักเราก็ได้ เราอาจจะรู้นะคะ หรือเราไม่รู้ก็ได้ ถ้าเรารู้เราอาจจะยังรู้สึกยังไม่ใช่ มินว่ามีคนเข้าหาคุณนะธาตุลมแต่คุณรู้สึกว่าคุณนะคะ นึกถึงแต่สิ่งเก่าๆ วนๆเวียนๆเรื่องเดิมๆซ้ำๆก็ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ Justice นะคะใบต่อมาเนาะ Justice คือความรักนี้คุณอยากได้ความมั่นใจ อยากได้มาตรฐานของความรัก เช่นเราเคยรักใครแล้วมั่นคงแล้วมั่นใจนะคะ ในตัวคนคนนั้น ความรักที่จริงนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ได้นะ แต่ว่าถ้ามีความรักอีกทีคุณก็อยากได้ความรักที่ ยุติธรรมอะคือความเท่าเทียมนะคะเนาะได้ความมั่นใจ อยากได้คนที่รู้สึกว่ามองตาและเข้าใจ อยากได้คนที่ให้และเป็นผู้รับอย่างน้อยนะคะ หรือไม่ก็อุปถัมภ์ค้ำจุนเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนะคะ มั่นคงนะคะ สร้างอนาคตด้วยกันไม่อยากได้ละอะไรที่มันฉาบฉวยเพื่อนๆเป็นผู้ให้เนี่ยเราเคยให้มาเยอะแล้วเราน่าเหนื่อยในสิ่งที่มันไม่ยุติธรรมกับความรู้สึกเรานะคะ ใบต่อมานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะนะคะ The Chariot บางคนนะคะ ความรักคุณอาจจะเจอความรักที่อยู่ไกลกัน ต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างอายุ หรือเขาชอบเดินทางบ่อยก็ได้นะเพื่อนๆ ตรงนี้1เหรียญนะคะ แน่นอนละ1เหรียญนะคะไพ่ธาตุลมค่ะคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ แต่อาจจะเริ่มจากในถือถ้วยเนาะนะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน เพื่อนที่ทำงาน หรือเพื่อนที่เรียน หรือคนที่ ดีลกันนะคะ เพื่อนๆเรื่องงานเรื่องเรียนแล้วคุยกันแล้วถูกชะตานะคะ อาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนก็ได้ แต่เขารู้สึกแอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่ก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้ก็มีนะคะ บางท่านแต่มันอาจจะยังไม่ใช่สเปคเราหรือเปล่านะคะ This could be the one นะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นคนนี้แหละคนที่ใช่ก็ได้นะ ลองเปิดใจดู แต่ถ้าคนเก่านะเพื่อนๆไพ่นางฟ้าอยากจะบอกว่า รักตัวเองนะคะ Love yourself first รักตัวเอง ตอนนี้คุณก็คงรักตัวเองอยู่แล้ว ให้คุณค่ากับตัวเอง ในเมื่อใครไม่มีความยุติธรรม ไม่ให้ความเข้าใจ ไม่ให้ความรักกับเราตัดจบเราไปหรือไปเลือกบุคคลอื่น คุณก็จะปล่อยเขาไปค่ะเพื่อนๆดูไพ่นะที่ผ่านมาเป็น The Lover ขึ้นกับ The Fool นะคะไพ่ตรงนี้ The Fool เพื่อนๆที่ผ่านมาตกตำแหน่งปัญหา คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยนะคะ หรือ คนที่คุณดิวอยู่ก็ได้ หรือสถานะที่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คนคนนี้เขาไม่ให้สถานะกับเรา The Fool คือไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ สถานะเขาไม่ชัดเจนกับเรา เขายังไม่มีcommitment กับเรา ตัวเขาก็ยังอยากจะโสดนะคะคำว่าโสดหมายถึงว่า มีใครคุยก็ได้นะ แต่ฉันไม่ได้ให้ค่าหรือให้สถานะกับคุณที่ชัดเจน เขาก็ยังมองอะไรไปเรื่อยๆ friendly กับคนอื่นไปเรื่อยๆ โยกกับ The Lover นะคะเพื่อน ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นรักเรื่องรักไม่ชัดเจน เรื่องรักสามเศร้านะคะ มีคนมากกว่า 2-3 คนขึ้นไปในความสัมพันธ์ มีคนใหม่ๆ มาแทรก บางคนความรักก็อยู่ไกลกันด้วยค่ะเพื่อนๆ หรือความรัก บางคนเจอคนรักที่เขามีเสน่ห์เขาเป็นคนโดดเด่น หน้าตาดี การศึกษาดี โปรไฟล์ดี อะไรบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่ได้หยุดอยู่กับเราก็ได้เพื่อนๆ ตรงนี้ หรือเขาเดินทางบ่อยเป็นคนไกลนะตรงนี้ ทีนี้นะคะไพ่ Judgment เพื่อนๆนะคะไพ่ที่หงายการ์ดออกมาเนาะนะคะ The Judgment เป็นไพ่ของเวรกรรม ก็คือการกระทำนี่แหละอามินขอขยายนะคะไพ่ของเวรกรรม กรรมก็คือพฤติกรรมการกระทำนะคะไพ่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆคุณนะคะเทพเจ้ากาเปียนท่านเป่าแต่อะไรที่มันไม่ใช่มันจะต้องจบไป เพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ ตรงนี้นะ เราอาจจะเป็นแค่คู่วิบากแล้วคู่วิบากกรรมที่จรมาเจอกันแล้วมันต้องจบค่ะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้เนาะ3 ปีนะคะ5 ปี 7 ปีอย่างเงี้ยนะคะเนาะนะบางคนคบกันขนาดนี้เลย หรือความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เพื่อนๆไพ่ตรงนี้นะคะ คุณเขาทำยังไงเขาก็จะได้อย่างนั้นนะเป็นไพ่ของกงกรรมกงเกวียนนะคะ ตรงนี้ไพ่ขึ้นมาเหมือนหรือคุณหลุดแล้วก็ได้นะคะ คุณหลุดห่วงจากห่วงวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่าง บางคนนะคะจะติดกับ Judgment ความยุติธรรมไปเสิร์ฟถึงที่นะคะเพื่อนๆหรือบางท่านอธิษฐานขอพร ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้จบไป ถ้าใช่ก็ขอให้วนกลับมานั่นแหละค่ะ นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ไพ่ตรงนี้ นะคุณอาจจะหลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะในอนาคตข้างหน้าค่ะ คุณจะเจอหนึ่งเหรียญเพื่อนๆคนใหม่ที่จะเข้ามาอาจจะ support คุณอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร เริ่มจากคุยกันเรื่องงานนะ เรื่องเงิน ที่เราลงทุนที่เราคุยเรื่องเรียนก็ได้นะคะ เริ่มแรกอาจจะการเป็นเพื่อนกันก่อนเขาอยากหยิบยื่นความ น่ารักนะเพื่อนๆในถือถ้วยเนาะเป็นกัลยาณมิตร เป็นมิตรไมตรีกับเรา แถมไพ่ก็ขึ้นมาเป็นคู่ด้วยนะคะเนี่ย King กับ Queen ถือถ้วยนะคะ คนที่พร้อมที่จะเข้าใจเรา พร้อมที่จะมองตาและเข้าใจ คนที่จะเป็นคนที่ผูกพันกับคุณคนโสดนะคะ ก็ได้นะ หรือคุณไม่ได้อยากจะโสดหรอก มันก็เพิ่งจบอะไรกับใครมานะคะ ระหว่างคุณที่รอ คุณอาจจะมีคนเข้ามาเป็น Justice นะคะ คนที่เข้ามาได้ชัดเจน เข้ามาเป็นผู้ให้และได้รับพอๆคุณนะคะ มีความเข้าใจ มีความจริงใจกับเรา แล้วเขาเรียกว่า คุณก็ไม่ได้แปลว่าคุณอยากได้ใครก็ได้นะคุณก็มีมาตรฐานเป้าหมายของความรักเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเขาก็เช่นกันคนนี้จะเข้ามานะคะให้เกียรติกับเราเกื้อกูลนะคะเกื้อกูลกันและกันมองตาก็เข้าใจนะคะเป็นคนละเมียดละไมนะเพื่อนๆอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติก็ได้หรือเป็นเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะคะตรงนี้ก็ได้หรือหน้าที่การงานโตกันตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ คิงถือเหรียญเพื่อนๆไพ่ตกตำแหน่งใบที่10หมายความว่า คุณรู้สึกว่าอ๋อโอเคคุณจะจบบางสิ่งบางอย่างคุณพอและคุณเหนื่อยและกับที่ผ่านมากับความรักที่คุณดิ้นรนกับคนที่คุณเหนื่อยแล้ว คุณก็ไม่ได้มีสถานะอะไรเลยเขาก็เรื่อยๆเปื่อยๆกับเราแถมเขาก็ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆนะคะตกตำแหน่งตรงนี้เขาก็มีเสน่ห์นะเขาเป็นคนมีคนคุยเยอะนะคะตรงนี้ขึ้นมา คุณก็อยากได้ความเปลี่ยนแปลงแหละแต่มันเปลี่ยนไม่ได้ที่ผ่านมาหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่นะบางท่านอาจจะเริ่มจากการงานใหม่เริ่มต้นเรียนอะไรใหม่ๆบางคนรองานต่างประเทศต่างชาตินะคะเกี่ยวกับ การเงินการงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะทำงานกับองค์กรต่างชาติได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะไพ่บ่งบอกว่าให้คุณรักตัวเองนะเพื่อนๆรักตัวเองคือการเข้าใจการเติมเต็มให้กับตัวเองก่อนมีความสุขกับตัวเองก่อนก็คือพึ่งพาตัวเองอย่าไปพึ่งไปหวังว่าเอ้ยถ้าเราไม่มีเขาเราจะไม่มีความสุข นะคะขนาดเขายังไปคบไปคุยกับคนอื่นหรือนิ่งเงียบใส่เราได้เลยนะคะแสดงว่า เขาไม่รักเราหรือเปล่าหรือไม่ก็เขาอาจจะไปเจอคนอื่นแล้วนะเพื่อนๆมาส่องดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างพลังงานเขานะคะแต่สำหรับธาตุลมบางท่านคุณ จะหมดวิบากกรรมบางอย่างคุณจะได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆนะคะแต่คุณอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนก็ได้คุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจก็ได้แต่ตัวเขาอาจจะผูกพันกับคุณนะคะไพ่สลับกันเนาะนะคะ มาดูกันมาดูฝั่งเขากันนะคะมาดูอดีตที่ผ่านมานิดนึงนะคะเป็นยังไงบ้างธาตุลม7เหรียญเพื่อนๆคุณเฝ้ารอเขานะคะคุณอาจจะเคยคบกับเขามานานแล้วนะคบกันมานาน7เหรียญนี่เป็นดาวเสาร์ เหน็ดเหนื่อย นะคะคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจมาเยอะบางคนอยู่เป็นครอบครัวบางคนคบนานแต่ผลสุดท้ายก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะเพื่อนๆตรงนี้คุณรออย่างอดทนกับเขา บางคนคุยกับธาตุดินนะคะกันพฤษภมังกรเมถุนลัคนาเมถุนตุลลัคนาตุลนะคะกรกฎลัคนากรกฎนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรนะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ นะคะที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะตรงนี้ไพ่เป็นพลังงานหน้าไพ่เฉยๆ The World ด้วยนะคะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเขาทิ้งให้เราเหงาเพื่อนๆโดดเดี่ยว นะคะเรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมากคบเขาเหมือน มีแฟนเหมือนไม่มีนะคะเหงามากมายเลยกับคนคนนี้นะคะดูไพ่คุณก็น่าจะรู้นะคะ คิงถือถ้วยที่ผ่านมาคุณยังถือเขาไว้อยู่ในมือเลยนะยังคิดถึงยังเฝ้ารอการกลับมาคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจสติปัญญาอะไรเพื่อเขามากมายความรักคือการเกื้อกูลคุณอยากได้อย่างนั้นแต่เขาอาจจะแบ่งใจแบ่งภาคแบ่งหัวใจไปให้คนใหม่ๆก็ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ สามถ้วยเป็นสภาวะที่เราเคยมีความสุขกับเขาก็ได้แต่ถึงตรงนี้ใจเขาเปลี่ยนไปเพื่อนๆหรือมีคนสามนะคะสามดาบสามไม้เท้าสามถ้วยนะคะส่วนใหญ่ถ้าโยกกับไพ่หลายๆใบมัน The Lover ด้วยมันบ่งบอกสถานะ เขามีคนมาแทรกคุณก็ได้หรือคุณไปแทรกเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคุณก็รอคอยคุณก็เหงาและโดดเดี่ยวนะมีความรักเหมือนไม่มีคุณ นะคะถ้าเราไปแทรกเขาคุณกลัววิบากกรรมเพื่อนๆนะคะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเป็นคู่กันถ้าเราไปแทรกเขานะคะมันก็ต้องจบไปแต่ถ้าบางคนถามเอ้าแล้วถ้าคนอื่นมาแทรกเราล่ะคะแล้วเขาไปกับคนอื่นนะเขาเป็นคู่กันเหรออันเนี้ยนะคะมันเป็นแค่มินตอบได้นะแต่ว่ามินไม่ได้พูดเต็มร้อยแต่มินบอกว่า ไม่ว่าเราจะไปแทรกคนที่มีเจ้าของมันจะเป็นแค่คู่วิบากกรรมจรมาเจอกันวันหนึ่งมันต้องจบแบบเจ็บๆแบบเศร้าๆแล้วใครมาแทรกเราสถานะที่เราเป็นแฟนอยู่มานานเป็นครอบเป็นครัวแล้ว นะคะเขาก็แค่วิบากกรรมเพื่อนๆวันหนึ่งเขาต้องจบกันไปเขาก็จะเจอเหมือนเขาที่เขาทำกับเรานั่นเองนะคะคุณไปส่องดูชีวิตเขาเลยนะคะ ว่าเป็นแบบนั้นไหม <laughs> นะคะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆไนท์ถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุน บางคนความรักอารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กันนะคะบางคนอยู่ไกลกันไม่ค่อยเข้าใจกันหรือนะคะความรักนี้คุณรู้สึกว่า คุณอยากได้ความเข้าใจเพื่อนๆอยากได้ความยุติธรรมอยากได้ความรักที่เท่าเทียมอยากได้ความรักที่มันชัดเจนอะเช่นเราคบกันมานานเราก็อยากได้ชัดเจนนะคะ บางคนมีคนเก่าๆมาวนเวียนก็ได้นะคะตัดไม่ขาดมีคุณมีเขาก็ได้นะคะตรงนี้อาจจะเป็นคุณหรือไม่ก็เขา บางคนอยู่กันเป็นสถานะครอบครัวเพื่อนๆคุณอาจจะนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่คุณเคยอยู่เป็นครอบครัวมีความสุขแล้วทำไมมันไม่เป็นแบบนี้ นะคะเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อบุญวาสนาหมดบางทีเขาอาจจะต้อง เปลี่ยนไปก็ได้นะเพื่อนๆหรือบางท่านก็ไปเจอคนที่มีครอบครัวมีเจ้าของแล้วหรือเขามีคนของเขาแล้วคุณต้องตัดสินใจด้วยเหตุผลว่าคุณจะตัดจบนะถึงแม้มันจะยากลำบากสำหรับเราแต่เราจะตัดไปนะเพื่อนๆมาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะคนที่มีประเด็นมีปัญหาที่เงียบนิ่งใส่คุณนะคะเขาเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ10 ดาบนะคะตอนนี้เขาความรู้สึกเขาเหนื่อยมากเจ็บปวดนะเหมือนเขาถูกทำร้ายหัวใจหรือเปล่าเหมือนไปจบกับใครมาถ้าสมมติเขาไปคบกับคนใหม่นะเพื่อนๆความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะถูกเทหรือเขาเทใครก็ได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าเขาถูกเทนะคะเพื่อนๆเขาเจ็บและเสียใจเหมือนที่เขาทำกับเราเจ็บนะแต่มินไม่อยากให้คอมเมนต์ไปแช่งใครนะเพื่อนๆนะคะอ่านตามไพ่เท่านั้น นะคะปล่อยเป็นวิบากกรรมนะคะของแต่ละท่านดีกว่าเนาะนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะ6 เหรียญ ไนท์ถือดาบนะเพื่อนขออภัยค่ะเด็กถือดาบ มันเหมือนเขายังแอบสืบแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ หรือพวกคุณบล็อกกันไปปิดกั้นมีกำแพงก็ได้นะ หรือ ถ้าบางท่านถามว่าเราบล็อกแล้วเขาจะส่องเราได้ยังไงจริงค่ะถูก ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเรานะเพื่อนๆส่องเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เอาเฟซตั้งขึ้นใหม่มาส่องหรือไปถามข่าวจากเราคือเอาง่ายๆยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเรานะคะ The Empress นะคะ The Fool หนึ่งไม้เท้า สามไม้เท้า The Judgment เห็นไหมคะ The Judgment ไพ่ออกมานะคะ คนละสำรับนะคะเพื่อน คนคนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆถ้าเขาทิ้งคุณไปหรือคุณถูกเทไม่ว่าเพราะอะไรก็ตามเพราะว่าวิบากกรรมนะหรือเพราะเขาเป็นคนที่เป็น The Fool เห็นไหมคะ เขาเป็นคนเรื่อยๆเปื่อยๆเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นนะคะ ตัวเขาก็คิดว่าเขาเป็น Empress นะ Empress คือสวยรวยหล่อนะคะฉลาดหรือหน้าที่การงานดีการหน้าที่การงานโตหรือเป็นคนโปรไฟล์ดี ในแง่แบบใดแบบหนึ่งก็ได้เขาคิดว่าไม่มีคุณก็ไม่เป็นไร เพราะเขามีทางเลือกมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะแต่ตรงนี้นะคะ มินแค่อยากจะบอกว่า นะคะ ความรักนะหาง่ายเพื่อนๆนะคะ แต่คนรักที่ดีที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่ที่รับเราได้ในเวลาที่เราไม่มีอะไรนะมันหายากถูกไหมคะ ตรงนี้เขาอาจจะคิดว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาไปเจอคนใหม่ แต่สุดท้ายเพื่อนๆเขาก็เจ็บ10ดาบอะเนาะนะคะ เจ็บเสียใจนะคะ ในความรัก ตรงนี้เขารู้สึกเหงาว้าเหวนะมองอะไรที่เหม่อลอยออกไป มองออกไปข้างนอกนะคะเหมือน The Fool แต่ตัวเขาเป็นคนที่เจ็บแล้ว แปลว่ายังไง <laughs> เจ็บแล้วก็เหมือนเริ่มต้นใหม่ได้ ในเมื่อคนก็ต้องเยียวยาหัวใจ เขาก็ได้รับวิบากกรรมของเขานะเพื่อนๆนะคะ เขาทำ ยังไงกับอีกบุคคลหนึ่งเขาก็ต้องรับอย่างนั้น มันเหมือนคนที่ศีลเสมอกันมาเจอกันเพื่อให้เจ็บและเสียใจนะตรงนี้นะคะ แต่คุณก็คงหมดวิบากกรรมกับเขาไปแล้วก็ได้มาดูกันนะคะเพื่อนๆ มาดูกัน ว่าเขานะคะ คนที่เงียบไปนิ่งไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยไพ่6ถ้วยเพื่อนๆนะคะ มันเหมือนเขายังมองภาพสิ่งเก่าๆ ยังนึกถึงคุณ นึกถึงสิ่งที่คุณเคยสร้างให้ความดีงามอะไรต่างๆนะคะตรงนี้เนาะ นะคะไพ่ตรงนี้มันหมายถึงว่า นะคะ The Judgment นะเพื่อนๆ มันเหมือนเขาได้ไปเจอสิ่งที่ไม่โอเค สิ่งที่เขาคิดว่าใช่สำหรับเขา แต่ตอนนี้นะคะ The World ก็คือคนเราเมื่อไปเจอบางสิ่งบางอย่างที่ไม่โอเค ที่ไม่รับความยุติธรรม มันก็เกิดอาการชั่งใจเห็นไหมคะนะคะจะติกเนาะถือตาชั่งเรานึกถึงคนนี้ดียังไง ข้อดียังไง ข้อเสียยังไง เมื่อไปเจอความเจ็บปวดและเสียใจ เขาจะหวนและนึกถึงสิ่งเก่าๆ วันเวลาเก่าๆ คนเก่าๆ หรือใครก็ตามที่เขาเคยคบ ก็คือคุณนะคะ ที่เคยดีกับเขา เคยดูแลเอาใจใส่เขานะคะ ดีนะคะ ตรงนี้นะ มินพูดถึงตรงนี้นะ คะ เขาบอกว่าถ้าเขาไม่มีตังค์ นะคะ ก็แปลว่าเขาเหงาแล้วเพื่อนๆ เขาเหงามากเลยตอนนี้โดดเดี่ยวเดียวดายเลย เห <laughs> งา เศร้าซึมนะคะ คิดถึงคุณที่เป็นควีนถือถ้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคิงถือถ้วยอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเขาก็คิดถึงคุณนะ คุณกับเขาอาจจะเคยคบกัน อาจจะช่วงระยะเวลาหนึ่งๆแต่คุณก็เคยแสนดีกับเขาเคยมีความสุขหรือบางคนคบกันระยะยาว นะคะ คุณให้เอาใจใส่ดูแลดีเขาทุกอย่างณตอนนี้มันเหมือนเขานึกถึงเราในวันเวลาที่เขาไม่มีใคร ในวันเวลาที่เขาโดดเดี่ยว นะคะเพื่อนๆไพ่กระโดดออกมา10เหรียญนะคะ6ไม้เท้า เนี่ยเขาบอกว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขาคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวมีนขอดูอ่านเพิ่มเติมไฮโลแฟนชาวพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ1ถ้วยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ6เหรียญ The World 1ไม้เท้าไนท์ถือถ้วยนะคะ1เหรียญไพ่ใต้สลับเป็นแฮงแมนนะคะ ตรงนี้ นะคะ มีบางคนที่เคยอยู่กันเป็นครอบครัว เคยคบกันสถานะแฟน หรือคบกันมายาวแล้วนะ อันนี้มินพูดกรณีที่ คุณเป็นคนที่มาก่อนนะคะ เป็นแฟน เป็นครอบครัว แต่ว่ามันไพ่ดีเลยนะเพื่อนคุณอาจจะเคยห่างกับเขามานานแล้วก็ได้บางท่าน เขานึกถึงคุณนะคะ ไพ่ตรงนี้เหมือนคุณเลยไนท์ถือถ้วยเนี่ยค่ะ อันเดียวกันคนละสำรับ เขานึกถึงคุณนะคะ อยากจะกลับมาง้อ อันนี้เป็นแค่ความคิดนะคะ อยากกลับมาง้อ คุณนะเขาเคยมีความสุขด้วยกัน คุณเคยเติมเต็มเขา ไม่ว่าจะ support เรื่องเงินเรื่องงาน หรือร่างกระทั่งหัวใจ นะเพื่อนๆตรงนี้นะหนึ่งไม้เท้าสำรับนี้เป็นหนึ่งไม้เท้าที่งอกเงยงอกงามถูกไหมคะ คุณกับเขาคงเคยคบมาแล้วนะคะ เรียนรู้อะไรกันมาเยอะ บางคนนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะอยู่ไกลกันหรือต่างชาติหรือต่างประเทศเมื่อก่อนอาจจะเคย move on เป็นวงกลม move ไป move มานะคะ ไปไปกลับกลับแต่ตรงนี้เขาบอกว่าคุณนี่แหละ คือคนที่เข้าใจเขาได้มากที่สุด เมื่อคิดได้อาจจะสายเกินไปแล้วเพื่อนๆตรงนี้ นะคะ เขาคิดว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือเขาคิดว่า คุณอาจจะมีคนใหม่ ๆ เข้ามาแล้ว คุณอาจจะเคยช่วยเหลือเกื้อกูลเขา นะคะคุณเป็นแม่แม่พระพ่อพระเคยไปสร้างบุญร่วมกันมาเขาก็นึกถึงหมดเลย นะคะ ตรงนี้บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่หรือเปล่า แต่ถ้าไพ่สำรับนี้หมายถึงว่าเขาอยากมาอ้อนวอนมาขอโอกาสจากคุณนะ อยากจะเดินหน้านะคะไพ่ตรงนี้นะคะ แต่ว่า นะคะ ไม่รู้ทำไมมันติดแงกมันมีปัญหาตอนนี้ อาจจะยังไม่เคลียร์อาจจะยังมีอะไรที่เป็นปัญหาอยู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ถ้าพูดแบบนี้เป็นความคิดเขานะคะ ดู action ว่าเป็นยังไงนะคะ แต่มินไม่ได้บอกว่าพอพูดอย่างนี้ธาตุลมทุกท่านจะต้องรอนะเพื่อนๆนะชีวิตของเราเดินหน้าและรักตัวเอง อันนี้มันอาจจะตรงธาตุลมบางท่านนะคะ ตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมินขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง นะคะธาตุลม กงล้อนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะหมุนเวียนเปลี่ยนเรื่อยๆอะไรที่ตกต่ำย่ำแย่ที่ผ่านมาคุณเคยเสียใจเจ็บปวดตรงนี้จะหมุนเวียนทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอะไรก็ตามเรื่องเงินเรื่องทองหรือคุณรอเดินทาง The Chariot กับ The World ให้ขึ้น2ใบรอเดินทางต่างประเทศรอไปเรียนต่างประเทศหรือรอเดินทางไกลมีโอกาสสำเร็จนะคะบางคนรอเงินคุณมีโชคด้วยนะคะธาตุลมหรือบางท่านรอโอกาสทางการเงินมีคนหยิบยื่นความรักมีคนให้โอกาสมีคนมาขอความรักจากเราแต่เราอาจจะเพิกเฉยนะคะตรงนี้นะ ลองดูนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้ลองเปิดใจคุยอาจจะคุยเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะ Wheel of Fortune 6ถ้วยนะคะบางครั้งคนเราคุณอาจจะนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆจนไม่ได้มองถึงอนาคตข้างหน้านะเพื่อนๆ The World ขึ้นมานะคะ1ถ้วย1เหรียญ The Magician 9เหรียญ โอ้โห ถ้าธาตุลมไม่รวยตอนนี้เราจะรวยตอนไหน8เหรียญ9เหรียญ มินขอทายแบบนี้นะคะ คุณมีคนเข้าหาคุณนะธาตุลมแต่ คุณคล้ายๆว่าคนที่คุณรอคอยนะคะคุณก็ไม่มาหรือคุณอาจจะยังเจ็บยังเสียใจหรือช่วงนี้ช่วงที่คุณรู้สึกว่าใครเข้ามามันอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเราอย่างที่ไพ่บอกเนี่ยนะคะ ท่านก็บอกว่าลองคบดูนะคะอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้ลองเป็นเพื่อนกันก่อนแต่ตัวคุณนะคะ8เหรียญกับ9เหรียญตามตำนานก็บอกไว้อยู่ว่าคุณเห็นก้มหน้าไหมสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องที่เราอยากทำไหนจะ9เหรียญอีกโสดสวยและรวยมากคุณไปฟิกที่เรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักนะคะเพื่อนคนมีคนเข้ามานะแต่คุณอาจจะคุณก็รู้สึกดีแหละแต่คุณ เขาเรียกว่าคุณก็ค่อยๆคุยดีกว่าไพ่ขึ้นมาคุณไม่ได้รีบร้อนนะคะมินตีความหมายอย่างนี้ดีกว่าตรงนี้นะคะ เด็กถือถ้วยมีคนอายุน้อยเข้ามาด้วยนะคะ1ไม้เท้านะคะ The Empress เพื่อนๆ Hierophant ไพ่ The Judgment นะคะ ชาวธาตุลมช่วงนี้คุณอาจจะอยากสร้างบุญสร้างกุศลชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเป็นพิเศษปล่อยวางได้ ปล่อยได้ นะคะมินพูดถึง2ถ้วยก่อนนะถ้าท่านใดที่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆขัดแย้งทะเลาะกันนะคะบางสิ่งบางอย่างบางคนจะกลับมานะแต่ไม่ใช่ทุกท่าน นะคะตรงนี้นะ หรือถ้าคนโสดคุณจะมีใครเข้าหาคุณอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติ นะคะหรือคนไทยเราเนี่ยแหละค่ะแต่ทำงานอยู่ในองค์กรต่างประเทศก็ได้นะคะหรือไพ่ตรงนี้แม้จักรวาลนี้ไม่ให้เราโสดหรอกค่ะเพื่อนๆเขาจะเหวี่ยงคน และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้คนที่ใช่พรหมลิขิตโชคชะตาจะนำพาใครสักคนมาเจอเรานะอาจจะเป็นคนที่คู่บุญคู่กรรมกัลยาณมิตรที่เคยสร้างกุศลกันมานะคะตรงนี้แต่ตัวเราเพื่อนๆ สนใจเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษเลย นะคะ ตรงนี้คุณอาจจะคิดว่าเรื่องความรักอันดับรองว่างก่อนค่อยคุย คุณจะสนใจเรื่องงานเรื่องเงินของคุณเป็นพิเศษเห็นไหมคะคุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆกับการเงินนะคะ เริ่มต้นใหม่ๆกับการงาน บางคนทำธุรกิจส่วนตัว บางคนทำงานที่2ที่3สนใจเรื่องเงิน บางคนอาจจะรอไปเดินทางต่างประเทศนะคะ The World ขึ้นเนาะ ตรงนี้นะคะ บางคน ที่จริงอะไพ่ของคุณออกมาดีนะคะ มีคนมาชอบคุณ แต่ว่าลองคุยเป็นเพื่อนก็ได้ แต่ตัวเรา ยังไม่ได้รีบร้อนนะคะ มินพูดอย่างนี้ดีกว่า ยังไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนเลยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ งั้นมินขอฟิกไปลองดูนะคะ คนเก่าคุณที่คุณ นะคะทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งกันหรือไม่ก็ นะคะ ตรงนี้นะ ลองดูนะ คนที่นึกถึง คนที่คุณนึกถึงนะเพื่อนๆ ที่เขาเงียบไปนะคะ เขาจะกลับมาทักมาทายคุณไหมนะคะ แล้วจะเป็นธาตุอะไรลองดูนะคะ 9 เหรียญ คุณบอกใครจะกลับมาหรือใครจะมา คนใหม่จะมา คนเก่าจะมี คุณไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่นะคะ คุณสนใจแต่เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรวยสร้างความ คือเอาเงินไว้ก่อนนะคะ ไพ่คุณขึ้นมาอย่างนั้นจริงๆนะคะเพื่อน Wheel of Fortune นะคะ The Sun Queen ถือเหรียญ King ถือถ้วยนะคะเพื่อนๆ เด็กถือไม้เท้า 3 ไม้เท้า The Star โอเคนะคะ มินว่านะคะ ช่วงนี้คนเก่าเขาอาจจะนึกถึงคุณ ยังนึกถึงแต่เขายังนิ่ง ไม่ว่าหนึ่งเขาอาจจะติดปัญหานะคะ เพื่อนๆตรงนี้ มินว่าไพ่พวกนี้ขึ้นมา The Star นะคะ คุณเป็นคนที่จริงใจ รักแล้วจริงใจ ถ้าใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้มาตรฐานของเรานะคะ คุณอาจจะยังโฟกัสเรื่องที่ตัวเอง เช่นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องที่เราจะทำมากกว่านะ ตรงนี้ขึ้นมานะ ตรงนี้ขึ้นมาคุณอาจจะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีเงิน มีทอง หรือในอนาคตข้างหน้า จะมีใครสักคนเขาอาจจะเป็นคนเด่น คนดัง เช่นเป็นดาวมหาลัย ในที่ทำงานก็สังคมให้การยอมรับนะ เพื่อนๆหน้าตาดี หรือเป็นเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือมีชื่อเสียง เป็นยูทูบเบอร์ เป็นดารา เป็นใครก็ตามที่มีชื่อเสียงอะ The Star กับ The Sun ขึ้น อาจจะเป็นพรหมลิขิตโชคชะตานำพาให้เจอคุณนะคะ แต่ตอนนี้ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณคนเก่าของคุณนะคะ เพื่อนๆไพ่บอกว่าคือการ delay นะคะ ไพ่ตรงนี้เนาะ กว่าเขาจะคิดได้อาจจะนาน จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเขาแล้ว คุณรู้สึกคุณปล่อยวางได้แล้วด้วย หรือมีคนอายุน้อยๆเข้ามาก็ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ โอเค มินขอไพ่แนะนำนะ มีคนมาชอบคุณแหละนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา ขอไพ่แนะนำนะคะ ไพ่จะแนะนำคุณยังไง นะคะ The Judgment เพื่อนๆ คุณบอกว่าคุณหลุดพ้นแล้วจากห่วงวิบากกรรมจากการเจ็บปวดและเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้มันเหมือนคุณรื้อฟื้น มันเหมือนคุณตื่นนะคะ มันเหมือนคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณผ่อนคลายแล้วคุณไม่ได้คิดอะไรมากมาย ไม่ได้เจ็บปวด ไม่ได้โหยหา คุณพร้อมที่จะเดินหน้า หมายถึงกับตัวเองก่อนนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ นะคะ เนี่ยเห็นไหมคุณสนใจแต่เรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องที่คุณอยากทำแล้วช่วงนี้ก็บูมรวยด้วยเริ่มต้นใหม่นะคะ เรียนสอบบางสิ่งบางอย่างคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ10ถ้วยเพื่อนๆมินขอเกริ่นไว้ตรงนี้นะ ถ้าใครคือ คู่ที่นะคะวาสนาหรือบุญกรรมนะคะยังไม่หมดจากกันนะคะในถือถ้วยอนาคตข้างหน้าเพื่อนๆมีโอกาสบางคนจะรื้อฟื้นจะตื่น จะกลับมาเป็นครอบครัว นะคะตรงนี้นะกว่าเขาจะตื่นกว่าเขาจะรื้อฟื้นคุณอาจจะเฉยๆแล้วก็ได้คุณอาจจะเริ่มต้นกับตัวเองแล้วก็ได้คุณอาจจะรักตัวเองแล้วก็ได้คุณอาจจะเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนไพ่นางฟ้าบอกนะคะรักตัวเองแล้วก็ได้ เพราะว่า นะคะตรงนี้มันเหมือนไพ่ดีเลยถ้าเขาคิดได้อาจจะกลับมาในวันที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ต้องการแล้วก็ได้เพื่อนๆตรงนี้นะไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะแต่ถ้าคนโสดมินว่าจะมีคนเข้าหาคุณเขาพร้อมที่จะรักคุณพร้อมที่จะมีรอยยิ้มหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณอาจจะเป็นคนที่เคยสร้างกุศลร่วมกันมานะคะเพื่อนๆการเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญคุณจะมีคนมาเติมเต็มทั้งหัวใจและถ้าในไพ่ก็คือทั้งเงินทองนะคะมั่นคงตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อนๆนะคะแอดไลน์ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ ใต้วิดีโอคลิปนี้มี ID Line ที่มินทิ้งไว้ก็คือ search add ไลน์เข้านะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะแต่บอกนิดนึงว่าคุณต้องพร้อมที่จะรอคิวนะคะเพื่อนๆโอนจองล่วงหน้าเพื่อจะรอคิวดูดวงอีก3หรือ4วันข้างหน้าแล้วแต่ว่าคิวยาวคิวน้อยหรือแล้วแต่บางช่วงมินก็หยุดเพราะว่าไม่สบายนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะแล้วก็พร้อมที่จะดูดวงตามวันเวลานัดหมายค่ะชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ